เราไปกันแค่นครศรีธรรมราชกันมั่งค่ะ ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขังจากน้ำทะเลนุ่นในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ หลังจากที่ทำการเปิดบานประตูระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในชุมชนรวมไปถึงชาวประมงค่ะ โดยนายธีรพงษ์ช่วยชูในอำเภอปากพนังก็ได้บอกค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ มีการรวมกันแก้ปัญหา โดยบริหารจัดการเปิดปิดบานประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ให้สอดรับกับปริมาณฝนแค่ตกลงมาหรือว่าให้สอดคล้องกับจังหวะที่ว่าน้ำทะเลมันนุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วค่ะ ส่วนชาวประมงบางกลุ่มที่ว่าได้รับผลกระทบเนี่ยทางอำเภอก็ได้รวมกัน5แนวทางแก้ไขปัญหา โดยเบื้องต้นค่ะได้สำรวจแล้วก็ให้ทำการชดเชยเยียวยาไปแล้ว ส่วนในการแก้ไขปัญหาระยะยาวค่ะ ก็จะมีการรวมกลุ่มชาวประมง จัดตั้งเป็นธนาคารสัตว์น้ำเพื่อการประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตอนเหนือของประตูระบายน้ำแก้ปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำกันค่ะ
ครับส่วนความเสียหายในพื้นที่หมู่5ภูทะเลงามนะครับนะอำเภอหัวไซเนี่ยล่าสุดประชาชนในความเดือดร้อน100 ครัวเรือนคลื่นซัด ชายฝั่งประมาณ500 เมตรเบื้องต้นทางเทศบาลได้เข้าช่วยเหลือในเรื่องของกระเบื้องซ่อมแซมบ้านพร้อมทั้งนำเครื่องจักรนะครับมาทำแนวกั้นป้องกันคลื่นกัดเซาะนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาในเบื้องต้นในส่วนระยะยาวนะครับได้แจ้งไปทางอำเภอหัวไซเพื่อประกาศเป็นเขตภัยพิบัติขณะที่ชาวบ้านไล่พื้นที่นะครับเห็นว่าแก้ไขปัญหาไม่ได้จนกว่าจะมีการปิดกั้นแนวหาดนะได้ตลอดแนวอ่าวไทยจึงสามารถจบปัญหาได้ครับคือน้ำมันแรงนะ
ค่ะ ก็มีการแก้ไขแล้วก็เยียวยาในเบื้องต้นไปแล้ว แต่ว่าในระยะยาวก็รอแก้ไขกันต่อไปละพี่เบาเกลียง
ครับ